ผู้จัดการส่วนตัวเผยอาการเอสกันตพงศ์พูดเสียงสั่นจากกรณีพระเอกดังเอสกันตพงศ์วูบหมดสติกลางงานอีเวนต์ช่องทีมงานหามส่งโรงพยาบาลอาการน่าเป็นห่วงทำเอาแฟนๆตกใจไม่น้อยเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาเอสกันตพงศ์เกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่องแพทย์ยังระบุสาเหตุไม่ได้อาการน่าเป็นห่วงต้องดูอาการวันต่อวันผู้จัดการส่วนตัวของพระเอสตอบกลับด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เนื่องจากกำลังคุยกับผู้ใหญ่อยู่ ก่อนจะขอตัววางสายไป ก่อนหน้านี้ผู้จัดการส่วนตัวของเอสได้เปิดใจกับ TNN ว่าเอสเกิดอาการวูบหมดสติในงานอีเวนต์ของช่องตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการรักษาตัวแต่ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการป่วยได้เบื้องต้นแพทย์ขอดูอาการวันต่อวันก่อนจะกล่าวต่อเสียงสั่นเครือว่าตลอดชีวิตพระเอกหนุ่มสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว อยู่ๆเกิดเหตุการณ์แบบนี้รู้สึกเป็นห่วงแพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าอาการจะดีขึ้นเมื่อไหร่ส่วนงานทั้งหมดของเอสกันตพงศ์ที่รับไว้แล้วต้องยกเลิกทั้งหมดไปก่อนตอนนี้ตนได้มาอยู่เป็นเพื่อนกับภรรยาของพระเอกหนุ่มแล้วพร้อมขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆที่ส่งเข้ามาให้เอส